ตัวผมเองได้มีโอกาสทำแบบทดสอบ HabitScan ของอาจารย์ต้นปาล์มซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้รู้ตัวผมเองว่าผมเนี่ยเป็นคนแบบไหนและสีอะไร ผลของการทำ test ก็คือได้ผลสีแดง สีแดงมันในความหมายของ HabitScan ก็คือความเป็นผู้นำในการที่เราต้องนำทีมธุรกิจของผมนะครับ ก็เป็นการทำทีมแข่งขันนะครับ เพื่อสร้างผลิตยอดนักขายต่างๆ หลังจากที่เราได้นำ HabitScan มาใช้กับทีมเราแล้วนะครับ ก็ส่งผลให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวแทนในทีม และสร้างความแข็งแกร่งเนี่ยให้กับทีมได้ ผมมีหลักอยู่ สาม ข้อครับ ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับคนก็คือ หนึ่ง ต้องรู้ตน สอง รู้คน สาม รู้งาน HabitScan ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่ทำให้เรารู้คน ลบสิบครั้งก็ชนะร้อยครั้ง และที่สำคัญก็คือเราสามารถใช้คนได้ถูกต้องกับงาน ดังภาษาอังกฤษพูดว่านะครับ put the right man on the right job นะครับ อันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ ในเรื่องของ HabitScan นี้ เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้นะครับ เมื่อเรารู้ตัวเขาและรู้ตัวเรา และที่สำคัญคือเราสามารถที่จะพัฒนายอดขายหรือพัฒนาทีมให้ใหญ่โตได้ เพราะว่าการทำระบบงานขายเนี่ยครับ มันต้องใช้พลังของทีมพลังของกลุ่มนะครับ เราก็สามารถที่จะเติมเต็มได้ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราก็สามารถที่จะ balance นะครับ คนทุกๆสีนะครับ มาทำงานร่วมกับเราได้ โดยไม่ดูถูกเขาหรือตำหนิเขาเพิ่มศักยภาพของตัวเขานะครับ ให้แข็งแรงและทำงานขายให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจของโคเวเราได้ จำเป็นเพราะว่าเป็นการสแกนให้เรารู้ เพราะว่าคนที่เดินมาหาเรานะครับ เราไม่รู้ครับว่าเขาเป็นคนแบบไหน เมื่อเราผ่าน HabitScan แล้วเนี่ยครับ เราจะรู้เบื้องต้นละ เมื่อเขาเป็นคนแบบนี้ เราจะสอนและดูแลพัฒนาเขาอย่างไร เพื่อให้เขาเป็นนักขาย ผมมีความเชื่อครับว่าการทำธุรกิจเท่านั้นนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิต HabitScan ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนำมาใช้ในเรื่องของการทำทีมจนประสบความสำเร็จ เราก็มีกลุ่มของเรานะครับในธุรกิจโคเวก็คือชื่อว่ากลุ่มปักแสงทองนะครับ แปลว่าผู้มีแสงธรรมเกิดขึ้นในใจนะครับ เราตั้งมูลค่าของคนมากกว่าเงินนะครับ เงินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของเรานะครับ เราทำงานระบบทีมช่วยเหลือแบ่งปันให้ความรู้พัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ถูกต้องของธุรกิจและใช้หลักธรรมในการนำธุรกิจดังปรัชญาของเรานะครับว่าคุณธรรมนำธุรกิจรวมพลังนำความยั่งยืน HabitScan ตอบโจทย์ให้กับเราในนามของกลุ่มปักแสงทองบริษัทโคเวประเทศไทยครับ